มีข้าวนมข้าวเม่า เอาตัวนี้พี่แล้วนี่ 5,000 บ่แม่ ก็ขนมมีแต่แซ่บเนาะแม่ค้า ใหญ่บ่ เอาซ้อนธงให้ใหญ่ ให้มีธงใหญ่ สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านสัง เมืองเชบั้งไฟ แขวงคำม่วน มื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดนัดบ้านสัง ตลาดนัดวันพุธตอนเช้าเนาะพี่น้อง อันนี้ตอนนี้บ่าวสอนกำลังอยู่ต่อหน้าทางเข้าบ้านสังเนาะ อันนี้แม่นวิวธรรมชาติทุ่งนาบ้านสังเนาะ ข้าวนากำลังเขียวงาม มื้อนี้ก็อากาศดีพี่น้อง ชุ่มเย็น ทุ่งนาบ้านสังเนาะ กับทุ่งนาบ้านนาบึงพี่น้องเอ้ย บ้านติดกันเนาะ ซั้นเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นบ้านสังเนาะ เมืองเชบั้งไฟ แขวงคำม่วนเนาะ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่พี่น้อง มีตลาดนัด มีโรงเรียนเนาะ ฮอดแล้วตลาดนัดบ้านสังพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศตลาดนัดบ้านสังยามเช้าเนาะ ตลาดเปิดทุกๆ ตอนเช้าวันพุธเนาะ อาทิตย์หนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ บรรยากาศผู้คนกำลังมาเลาะมาเที่ยวมาจับจ่ายซื้อของ
5,000
ร้านขายสาลี ขายหมากหุ่งเนาะ ขายผัก ถุง 5,000 บ่ เดี๋ยวออกมาก่อนเด้อ ออกมาก่อน ออกมาก่อนสิซื้อเมือ
มาอยู่นำพี่นำกันเบิดบ่
โดย ถุงแม่หมากแตง
แตงห้าลูก
แตงถุง 5,000
เอาบ่ตุ้ยเอ้ย
ออกมาก่อน เออ ผักงามขนาดเนาะ ผักปลูกอยู่บ้านเฮาแม่นบ่นี่
ผักบ้านเฮา
โอ้ งามขนาด ผักหอมเปรย์ หมากเผ็ด
เอาแม่ เอาแม่
ผักบัวละพา
บัวละพาก็งาม 2,000 ใบกูด 2,000 ใบผักชี 2,000 2,000
ใบขี้หูดก็มี นี่บ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาซื้อเครื่องซื้อของเนาะ ຂາຍລາບ ຖົງເທົ່າໃດແມ່?
10,000.
10,000. ໂອ້ ມີເຂົ້າໜົມข้าวเม่า ເອົາຕົວນີ້ພີ້ແຫຼະນີ້ 5,000 ບໍ່ແມ່? ຖົງ 5,000 ກີບ ข้าวเม่า ເອົາຖົງໜຶ່ງເດີ້ ໃຫ້ເດີ້ ຖົງໜຶ່ງ ຖົງໜຶ່ງ. ນີ້ວ່າຊິເອົາລາບ ຕັດສິນໃຈເອົາເຂົ້າໜົມຊະ.
ເອົາລາບນີ້ມັນແຊບກວ່າເຂົ້າເມົາ.
ເອົາອັນນີ້ແຫຼະ ເອົາຂອງຫວານເນາະ.
ລາບມັນກິນດຸເນາະ.
<laughs> ກິນດຸລະລາບຮະ.
ບໍ່ຮອດຍາມມັນກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນລະ ຢາກຫາຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງອັນນີ້. 5,000 ກີບ ເອົາແມ່. ບັນຍາກາດຝົນຕົກເນາະ ທາງກໍຢາກເປື້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຂາຍຜັກຫອມ ໝາກເລັ່ນ ໝາກແຕງ ໝາກເຂືອ ຂາຍປາທູເນາະ. ປາທູ ອາຫານທະເລ.
ອັນນີ້ 15 ອັນນີ້ເຂົາຂາຍໄປແຕ່ມະເຂືອ ໂລ 8,000. ພະໂລເທົ່າໃດປະອັນນີ້? 18.
ເນາະ ວັນນີ້ບ່າວ Sorn On Tour ນະ ພາພີ່ນ້ອງມາເລາະມາທ່ຽວຕະຫຼາດນັດບ້ານສັງເນາະ ຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະ ຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ຮ້ານຂາຍລາບ ຂາຍເຂົ້າຜັດ.
ພີ່ເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ຕະຫຼາດບ້ານສັງ.
ໂດຍ ຕະຫຼາດນັດບ້ານສັງເນາະ. ໂອ້ ຂະໜົມ ຂະໜົມ ຖົງເທົ່າໃດພໍ່? 5,000. ອັນນີ້ກໍ 5,000 ບໍ່? ເຮັດມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນລະ ເຮັດມື້ເຊົ້າ.
ສົດໆນີ້ເລີຍ.
ອ້າວ ຖົງໜຶ່ງນີ້ ນ້ຳຫວານນະ ຖົງ 5,000 ກີບ. ໂອ້ ມີສານເນາະ.
ສານ.
ສານມັນກໍໃສ່ອ່ອມໄກ່ ອ່ອມຊີ້ນ ແຊບຂະໜາດນີ້. ນີ້ຂາຍລາບ ຂາຍໄຂ່ປີ້ງ ຂາຍເຂົ້າປຸ້ນ.
ຊື້ຊີ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
40 จุลาบเนาะ 50 40 จุลาบเนาะ
ອັນນີ້ແມ່ນຊີ້ນຄວາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄວາຍດຳ ຊີ້ນສົດໆເນາະ.
ຂາຍໄປເລື້ອຍໆ ເອົາ
ຕອນນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານເນາະ ກຳລັງ
42
ລຽນຄິວກັນຊື້ຊີ້ນຄວາຍເນາະ.
45
ຊື້ຊີ້ນໄດ້ທັງເພຍ ໄດ້ທັງບີພ້ອມ.
ໄດ້ສະບາຍ ນີ້.
ວ່າຊິມາຊື້ຊີ້ນເນາະ ຍັງລໍຄິວຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຜັກງາມເນາະ ຜັກຂາວທອງ ຜັກຫອມລວມ ງາມຂະໜາດ. ຝົນຕົກລິນພີ່ນ້ອງ ທາງກໍຢາກເປື້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ບັນຍາກາດຕະຫຼາດນັດບ້ານສັງເນາະ ເມືອງເຊບັ້ງໄຟ. ສຳລັບບ້ານສັງກໍຫ່າງຈາກອັນເທດສະບານເມືອງທ່າແຂກປະມານ 35 ກິໂລແມັດເນາະ ບໍ່ໄກປານໃດ ຕິດກັບບ້ານນາບຶງ ບ້ານນາຄອມເນາະ. ກໍຂະໜົມມີແຕ່ແຊບເນາະແມ່ຄ້າ. ມາກັບໃຜມື້ນີ້? ມາຜູ້ດຽວບໍ່? ມາກັບແມ່. ຖົງເທົ່າໃດຂົ້ວໝີ່ຮະ? ຖົງເທົ່າໃດ?
ຂົ້ວໝີ່ບໍ່?
ຖົງເທົ່າໃດ?
3,000.
3,000. ເອົາຖົງໜຶ່ງນີ້ ເອົາໃສ່ຖົງຂະໜົມນີ້ກໍໄດ້. ຊື້ຂະໜົມ ຊື້ຂົ້ວໝີ່ຊ່ວຍແມ່ຄ້າ. ມີຖົງໃຫຍ່ບໍ່? ເອົາຊ້ອນຖົງໃຫ້ແດ່ ຖ້າມີຖົງໃຫຍ່ອະ. ເຈັດອະ.
ມື້ວານນີ້ຢູ່ນຳອັນນັ້ນແຫຼະ ນຳເຄື່ອງສຳອາງນີ້.
ขนมก็มี
กี่ขนม 6 ก้อน 5
6 ก้อน 5,000 เนาะ
โดย เอาขนมมาใส่ เอาขนม
ขนมสาลีทอด ทอดซุปแป้งเนาะ แล้วก็มีมะกล้วยเนาะ บรรยากาศตลาดนัดบ้านสังนะพี่น้องนี่ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่พอสมควรเนาะ มีคนมาเลาะ มาจับจ่ายซื้อเครื่องของหลายพอสมควร โซนทางด้านหน้าจะเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะ ขายเครื่องนุ่ง ขายหม้อ ขายคุ ขายกระซ้ำ
ว่าไป 50
สำหรับตลาดนัดบ้านสังเนาะ บ่าวซอนนะเคยมาเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ เทื่อนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ ตามคำขอเนาะ ที่พี่น้องเพิ่นขอมาว่าอยากให้บ่าวซอนมาถ่ายตลาดนัดบ้านสังให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้บ่าวซอนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ร้านขายเสื้อผ้าเนาะ ขายเสื้อผ้านักเรียน ระยะนี้เป็นระยะเปิดศกเรียนใหม่ของนักเรียนอยู่ลาวเนาะ แวะซื้อหมากแตงก่อนพี่น้อง เอาหมากแตงให้ถุงหนึ่งไหม ถุงเท่าไหร่ก็ ถุง 5,000 เอาหมากแตงงามขนาดเลย เอาหมากแตงเลย เอาตำ แล้วก็เข้าไปขายอยู่ใน
อุ้ย บ่ขาย เต็มละ มีแต่จะนอนได้มานั่ง
นี่คือภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านสังเนาะเมืองเชบั้งไฟแขวงคำม่วนเนาะ ที่บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะมาฮอดนี้ บ่าวสอนขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดกระดิ่งเนาะให้บ่าวสอนนี้ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย